ตื่นหกโมง
ตื่นตีห้าครึ่ง
ตื่นประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงครับ
ถ้ามาโรงเรียนก็หกโมงครึ่งครับ
ก็วันถ้าวันธรรมดาตื่นตอนหกโมงครับ
จะตื่นปกติตีสี่
วันธรรมดาตื่นตีสี่สี่สิบนะคะแล้วก็นอนประมาณเร็วสุดสี่ทุ่ม
ก็นอนก็ประมาณช่วงจะดึกหน่อยครับตีสามตีสี่ตีห้าประมาณนั้นครับ
นอนสี่ทุ่มครึ่ง
ถ้าวันธรรมดาผมก็จะนอนประมาณห้าทุ่มครับ
อย่างเร็วสุดก็ประมาณตีสามตีสี่อย่างเงี้ย
เอ่อนอนประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
ตื่นก็แล้วแต่ครับบางแต่ส่วนใหญ่เป็นเที่ยง
ตื่นนี่ก็จะตื่นสายหน่อยสิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเกมเหรอ
ใช่ครับเล่นเกมกับเพื่อน
ครับตื่นก็สายเลยตื่นไปตื่นมาก็ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อะไรประมาณเนี้ย
วันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าจะตื่นประมาณหกโมงเช้าแล้วก็นอนเนี่ยจะนอนดึกมากก็คือสี่ทุ่ม
ส่วนใหญ่ก็จะนอนดึกอะครับก็ หกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอนนอนเวลาเดิมตีสามสี่ตีห้า
เสาร์อาทิตย์ก็ เหมือน มันไม่แทบไม่มีวันเสาร์อาทิตย์หรอกมันก็เหมือนวันธรรมดาทุกๆวัน
ณตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็คือต้องไปเรียนหนังสือคือตอนนี้เรียนต่อปริญญาโทอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะไปออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างว่างๆก็ ออกไปเตะบอล
ไปเที่ยวไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
กับใครครับ
กับเพื่อน
ก็อย่างวันเสาร์ผมก็จะไปแบบเล่นบอลอะไรประมาณนี้ครับเล่นบอลกับเพื่อนบางทีก็แบบไปเล่นเกมกับเพื่อน
ไปเที่ยวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
วันเสาร์ส่วนมากจะ ไม่ไม่ไปไหนส่วนมากจะดูว่ามีอาหารที่พอจะทำของอร่อยให้ หลานหลานทานไหม
ส่วนมากจะมีงานสักครึ่งวัน แล้วส่วนครึ่งวันที่เหลือก็คือเตรียม เตรียมอุปกรณ์ของร้านที่ต้อง ที่ต้องทำภายในอาทิตย์นั้น
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้
เสาร์อาทิตย์นี้มีโปรแกรมก็คือไปซื้ออะไรอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
เห็นเพื่อนชวนไปนั่งเล่น
เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือจะต้องเรียน
อยู่บ้าน
ก็วันเสาร์ครับผมจะไปเรียนติวสอบเข้านิติธรรมศาสตร์ครับใกล้จะสอบ
ไม่ได้เข้าเลย
อ๋อปีที่แล้วไปอยู่ปายครับตอนนั้นที่ไปกับเพื่อน
ใช่ครับเพื่อนห้องเดียวกัน
ล่าสุด ไม่ได้เขาดาวครับ
ไม่ได้ไปครับอยู่ที่บ้าน
อยู่บ้านแม่ไม่ให้ไป
ไม่บ่อยมากนะครับแต่ก็ไปบ้าง
ไม่มีโอกาสได้ไปเลยหลายปีมากไม่มีโอกาสได้เที่ยวเลย
เวลากับครอบครัวถ้าถามพี่มีไหมพี่มีเวลากับครอบครัวตลอด
อ่าครึ่งต่อครึ่งเลยครับแล้วแต่ว่าเพื่อนชวนเที่ยวหรือเปล่า
ไปกับครอบครัวก็จะเป็นนานๆทีมากกว่า
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
มีเรื่อยๆนะ
ลูกไม่อยู่บ้านนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะคิดเป็นห่วงหลาน
บ่นนู่นบ่นนี่
พอเขาถามอะไรมาเราค่อยตอบ
กำหนดแบบวางแผนให้ทำอย่างนี้ผมก็แบบไม่ชอบทำเหลวไหลบ้าง
แล้วก็เถียงกัน
มาดึก
ดึกมากไม่มีเวลาดูแลเขา
ที่ทำละครแหละครับก็เหมือน
ทุกวันเนี้ยแม่พี่ต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตีสี่
คอยช่วยเราเหมือนต้องคอยปลุกเรา
ทำกับข้าวหุงข้าวแล้วก็จะจัดกับข้าวอะค่ะ
เหมือนเป็นปิ่นโตให้เราไปกินเอาไปฝากเพื่อนที่นู่นกิน
ให้พี่เอามาทานที่ทำงานทุกวัน
ซึ่งที่แบบเหมือนเราไม่ต้องขอเขาแต่เขาก็เต็มใจทำให้เรา
ทุกอย่างทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเราจะไม่ให้เขาทำให้เพราะเราโตแล้ว
มันผ่านไปเร็วมากเพราะเราอยู่กับงาน
เร็ว
เร็วนะผมว่า
เดี๋ยวก็หนึ่งวันผ่านไป
วันนึงเนี่ยแทบแทบจะแป๊บเดียวอ่ะ
ผมคิดว่าแบบเมื่อสองสามวันที่แล้วผมอยู่มหนึ่งยังเข้ามายังวิ่งเล่นกันอยู่เลยครับ
สนุกสนานกับเพื่อนๆครับทำให้รู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปเร็วมาก
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
มสี่อย่างเงี้ยแป๊บๆเดี๋ยวก็มหกอีกแล้วอ่ะ
เวลามันหดสั้นเข้าทุกที
แป๊บเดียวจะจบแล้วครับไม่กี่เดือน
หนึ่งเดือนผ่านไป
ไม่มีเวลาให้มาแบบ เล่นๆกับเพื่อนไปวันๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว
แค่กระพริบตาครั้งเดียวมันจบแล้วอ่ะ
ยังไม่อยากจบมัธยมเลยครับ
หนึ่งปีก็ผ่านไป
ทำไมมันช่างสั้นอย่างนี้เพราะว่าคุณย่าอยากจะอยู่กับหลานๆต่อไป
เวลาที่จะให้กับคนรอบข้างคือเราเราแทบไม่มีให้เลย
อยากจะให้มันช้าลงนิดนึง ช่วงทุกข์ผ่านไปช้ามาก
ช่วงที่เหงาหรือว่าช่วงที่ทะเลาะกับแฟนหรือว่าช่วงที่เลิกกับแฟนอะไร
เวลาเศร้าแม่งช้ามากเลยพี่
ก็ตอนที่รอลูกหลานๆกลับมานะคะ
เหมือนเวลามันทำไมมันถึงได้ช้านะ
คงเป็นเรื่องเรียนแหละครับ
เรื่องสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องอารมณ์มั้งครับ
อารมณ์ร้อน
ทะเลาะกับแม่
แล้วบางทีเรากลับบ้านดึกหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะห่วงเรา
ผมชอบเถียงอะไรประมาณนี้ครับท่านพูดมาผมก็จะเถียงคำต่อคำแบบ
เขาพูดแรงมานิดเดียวเราก็จะแรงกลับไปเลย
มีอะไรก็ใส่ใส่ไปเลยอ่ะ
เรารู้ว่าเขาห่วงอ่ะแต่เราก็โมโหเพราะเราก็แบบ
ที่บอกเขาก่อนแล้วเขาแบบมารับเงี้ยแล้วเขาแบบไม่เจอหนูอ่ะ
อารมณ์ชั่ววูบอะครับก็เถียง
พูดจาอาจจะรุนแรงทำให้หลานไม่พอใจ ซึ่งคุณย่าก็เสียใจเหมือนกัน
สุดท้ายผมก็คิดได้แบบท่านหวังดี
ก็กลับไปบอกเขาก่อนว่าหนูทำอะไรกลับกี่โมงอะไรเงี้ย
คงอยากจะแบบทำตัวดีกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่าเดิมครับไม่อยากจะเถียงท่านไม่อยากแบบจะทำให้ท่านลำบากใจอะไร
คุยกับแม่ด้วยเหตุผลแล้วก็จะบอกเขาว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะแม่ไม่ต้องห่วงนะแม่อะไรเงี้ย
ก็อยากจะขอบคุณมากๆแล้วก็บอกว่ารักมากครับ
อาจจะไม่แสดงออกอาจจะแบบบางทีอาจจะพูดรุนแรงอาจจะอะไรอย่างนี้แต่ผมก็รักพ่อแม่มากครับ
แม่อยากทานอะไรแม่อยากไปไหนจะพาไป
เมื่อได้เห็นหลานเป็นสวนสัตว์แล้วคุณย่าก็ไม่มีห่วงแล้ว
หนูทำตัวดีขึ้นแบบไม่ดื้อไม่ ไม่ใส่อารมณ์กับ พ่อกับแม่แล้ว
ถ้าเราไม่มีเขาเราคงไม่สามารถกลายเป็นตัวเราในวันนี้ได้
คุณย่าเป็นคนรักหลานมาก
พี่จะซื้อของที่คิดว่ามันดีที่สุดให้เขากิน
เนี่ยเหมือนคุยกับแม่อยากบอกแม่ว่าอะไร
บอกว่าแม่อย่าทำงานหนักให้มากนะพักผ่อนบ้างแบบเวลาป่วยก็ไปหาหมอบ้าง
ยัง คง อยู่
หนูรักแม่
เพราะเป็นสิ่ง ที่ไม่เคยบอก เพราะยังคง กลัวในคำตอบ เหมือนทุกอย่างไม่มีทาง แม้จะทำอย่างไร ทั้งหมดนั้น ที่ไม่เคยบอก